เจริญสุขท่านสาธุชนทั้งหลาย วันนี้จะพูดถึงเรื่องความรักและความหวังคือพลังของชีวิต เมื่อวานนี้อาตมาภาพได้มีโอกาสเดินทางไปเยี่ยมไปคุยกับเด็กๆเยาวชนที่โรงเรียนอนุบาลศรีสุทโธในอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี ได้ไปเล่นกับเด็กๆอนุบาล เด็กประถม 1 2 3 4 5 6 แต่ละวัยก็มีความซุกซน มีความน่ารักที่แตกต่างกัน เด็กแต่ละวัยนั้นจะต้องได้รับการพัฒนาให้ถูกต้องอาตมาภาพเห็นคุณครูที่เอาใจใส่เด็ก เด็กสามารถพูดภาษาอังกฤษได้ในห้องที่เรียนภาษาอังกฤษ เพราะว่าทางโรงเรียนจ้างบริษัทจากข้างนอกมาสอนนักเรียน เรียกว่าโปรแกรมภาษาอังกฤษเนี่ยพูดภาษาอังกฤษทุกวิชา ตั้งแต่เด็กประถม 4 5 6 ใครอยากจะเรียนเพิ่มกระตังหน่อยนึง แล้วก็เรียนอาตมาภาพก็ไปทดลองคุยกับเด็กๆดู เด็กเข้าใจภาษาอังกฤษได้เป็นอย่างดี ก็อยากจะให้กำลังใจคุณครู ให้กำลังใจเยาวชนของเราว่าคุณครูเนี่ยคือความรักและความหวัง พ่อแม่คือความรักและความหวัง ทุกคนเนี่ยฝากความรักความหวังไว้ที่ลูกรักสุดหัวใจก็รักลูกนี่แหละ หวังสุดหัวใจก็หวังลูก ทำอะไรก็เพื่อลูก ถ้ามีลูกรู้สึกว่าชีวิตมันจะมีความหวังขึ้นมาทันทีเลย ไม่ว่าจะลงทุนทำอะไรก็ตาม ก็จะทำด้วยความมุมานะมุ่งมั่นเพื่อลูกของตัวเอง ถ้าไม่มีลูกเราก็ทำแค่ชั่วชีวิตของเรา ก็จะยั้งมือนิดนึง ไม่รู้จะทำไปเพื่อใครนอกจากคนอื่น คนอื่นในที่นี้ก็คือเป็นบุญเป็นกุศลละบำเพ็ญจิตอาสาสาธารณประโยชน์ไป แต่ถ้าหากว่ามีลูกปั๊บพ่อแม่ทุกคนก็จะมีความรักความหวังขึ้นมาทันทีเลย มีพลังงานในชีวิตขึ้นมา ลูกหลานของโยมเวลาไปโรงเรียน นั่นแหละคือลูกของชาติ ไม่ใช่ลูกของพ่อของแม่นะ เป็นลูกของชาติ ครูเนี่ยก็คือคนที่จะมาฝึกอบรมลูกหลานให้เกิดความรักความผูกพัน ให้เกิดทักษะชีวิต ให้เกิดความเชี่ยวชาญในศิลปะแต่ละด้าน ไม่ว่าเราจะเรียนด้านใดก็ตาม ครูก็จะเป็นผู้ต่อยอดความรักความหวังของพ่อแม่ ความปลอดภัยในโรงเรียน ความปลอดภัยในการเดินทาง ก็มีความสำคัญอาตมาภาพเห็นแล้ว ก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้เรามาครั้งนี้ก็คือมาให้กำลังใจคุณครู แล้วก็มาเชิญชวนเด็กๆนักเรียนป.6 ป.5 ป.4 ประมาณนี้ป.6 ลงมาถึงป.4 บวชเป็นสามเณร 15 วัน ณ วัดป่าคำเจริญแห่งนี้ น้อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐขณะนี้พระองค์ท่านกำลังประชวรอยู่ ก็ขอเชิญชวนเยาวชนทุกคนทุกท่าน ผู้หญิงก็บวชได้ ผู้ชายก็บวชได้ ผู้หญิงก็ไม่ต้องโกนผม แต่เด็กๆ ผู้ชายก็โกนผม ห่มผ้าเหลืองเป็นสามเณร สวดมนต์ภาวนา ให้ศีลให้พร แผ่เมตตา ฝึกเอาไว้ เราชาวพุทธต้องฝึกเอาไว้ ก็ขอเชิญชวนทุกท่านมาณโอกาสนี้ ขอเจริญพร